สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตการออกกำลังกายของมารดาหลังคลอดนะคะ ในการตั้งครรภ์นะคะจะส่งจะส่งผลให้เกิดการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงสรีระทางร่างกายนะคะ เพื่อให้มีสภาพของแวดล้อมในการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์นะคะ ได้อย่างเหมาะสมนะคะ และส่งผลให้สรีระสรีระของมารดานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การบริหารร่างกายจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ และก็เป็นประโยชน์นะคะ ที่ช่วยให้ระบบของร่างกายนะคะ กลับคืนสู่สภาพปกติได้เร็วขึ้นนะคะ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะคะ ป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อนะคะ ในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ทำให้นะคะมีอารมณ์ที่สดชื่นขึ้นนะคะ ลดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ของการออกกำลังกายในวันนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ฟังค่ะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการออกกำลังกายหลังคลอดนะคะ สอง เพื่อให้ผู้ฟังนะคะมีมีความสำคัญนะคะ เกี่ยวกับการออกกำลังกายหลังคลอดนะคะ สาม เพื่อให้ผู้ฟังนะคะสามารถนะคะออกกำลังกายหลังคลอดได้นะคะ และสี่ เพื่อให้ผู้ฟังนะคะเข้าถึงการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกาย และสามารถนำไปแนะนำผู้อื่นได้นะคะ สำหรับการออกกำลังกายนะคะ มารดานะคะจะต้องมีการพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ หลังคลอดนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ และควรออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ โดยเริ่มการออกกำลังกายโดยการใช้แรงที่น้อยนะคะ จนไปถึงเพิ่มระดับความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในการเตรียมความพร้อมการออกกำลังกายนะคะ หนึ่งนะคะ จะต้องแต่งกายนะคะ ไม่ใส่ชุดที่รัดแน่นเกินไปนะคะ ใส่เสื้อผ้าหลวมๆนะคะ สองนะคะ ในการออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ ควรให้ทารกนะคะ ได้ดื่มนมก่อนนะคะ ให้อิ่มก่อนนะคะ เพื่อจะไม่ได้รบกวนขณะออกกำลังกายนะคะ สามนะคะ ควรถ่ายปัสสาวะทุกครั้งนะคะ ก่อนออกกำลังกาย และสี่นะคะ ใช้เวลาในการออกกำลังกายนะคะ อย่างน้อยนะคะ สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ต่อวันค่ะ
ท่าที่หนึ่ง ท่าบริหารกล้ามเนื้อช่วยในการหายใจ วิธีบริหาร นอนหงายราบ เอามือข้างหนึ่งวางบนหน้าอก มืออีกข้างวางบริเวณท้องน้อย สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เบ่งลมเข้าท้องให้ท้องป่อง หน้าอกยกขึ้น สังเกตมือที่วางบนหน้าท้องจะเคลื่อนไหวตาม ค่อยๆหายใจออกช้าๆ หน้าท้องจะแฟบ ปฏิบัติเช่นนี้สลับกันสิบครั้ง สำหรับท่านี้จะช่วยในการทรวงอกขยายตัวเต็มที่ ปอดจะขยายตัวเต็มที่ไปด้วย ทำให้ได้ปริมาณออกซิเจนสูง เนื่องจากการขยายตัวของทารกในครรภ์ส่งผลให้ไปเบียดบริเวณปอด ทำให้มีพื้นที่บริเวณปอดลดลง ซึ่งจะทำให้มารดาได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ ท่าที่สอง การบริหารทรวงอก วิธีบริหาร นอนหงายราบขาเหยียดตรงทั้งสองข้าง กางแขนให้ตั้งฉากกับลำตัวพร้อมหายใจเข้า ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นในท่าเหยียดตรงให้ฝ่ามือแตะกันค้างไว้พร้อมหายใจออก ทำเช่นนี้สิบครั้ง ประโยชน์ของท่านี้เป็นท่าที่จะช่วยให้กล้ามเนื้อไหล่และแขนแข็งแรง ทั้งยังเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อรอบเต้านม ซึ่งจะนำไปสู่การกระชับทรวงอกได้ และช่วยกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำนม ทำให้น้ำนมผลิตได้มากขึ้น แก่การเลี้ยงดูทารก ท่าที่สาม ท่าบริหารทรวงอก วิธีบริหาร นอนหงายราบขาเหยียดตรงทั้งสองข้าง พนมมือตั้งฉาก ดันหน้าอกพร้อมพร้อมสูบลมหายใจเข้าลึกๆทางจมูก หายใจออกช้าๆ พร้อมกับค่อยๆคว่ำมือลง ทำเช่นนี้สิบครั้ง ประโยชน์ ช่วยให้กล้ามเนื้อไหล่และแขนแข็งแรง ทำให้เต้านมผลิตน้ำนมได้มากขึ้น ท่าที่สี่ บริหารกล้ามเนื้อขาและข้อเท้า วิธีบริหาร นอนหงายราบขาทั้งสองเหยียดตรง โดยวางแขนราบข้างลำตัว กระดกปลายเท้าขึ้นและลงสลับกัน ทำสิบครั้ง หมุนปลายเท้าทั้งสองข้างเข้าด้านใน ทำสิบครั้ง และหมุนปลายเท้าทั้งสองข้างไปด้านนอก ทำสิบครั้ง ประโยชน์ ช่วยให้กล้ามเนื้อขา น่อง และข้อเท้าแข็งแรง เป็นการเตรียมพร้อมของร่างกายเพื่อการเคลื่อนไหวและเดิน ท่าที่ห้า บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องและสะโพก วิธีบริหาร นอนหงายราบแขนเหยียดตรงข้างลำตัว เอียงลำตัวไปทางด้านซ้ายโดยมือแนบลำตัวและพยายามแตะเข่าด้านซ้าย โดยไม่ยกศีรษะขึ้น และเอียงตัวกลับมาในแนวตรง เอียงลำตัวไปทางด้านขวาโดยมือแนบลำตัวและพยายามแตะเข่าด้านขวา และกลับมาในแนวตรง นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำสิบครั้ง ประโยชน์ ช่วยเพิ่มความตึงตัวและแข็งและแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้อง ช่วยให้กล้ามเนื้อหลัง สะโพก และขาแข็งแรง ช่วยให้การไหลเวียนโลหิตที่ขาดีขึ้น ท่าที่หก บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง วิธีบริหาร นอนหงายราบแขนเหยียดตรงข้างลำตัว ชันเข่าขึ้นทั้งสองข้าง แยกเข่าเล็กน้อย ยกแขนขึ้นขนานกับลำตัว ยกศีรษะขึ้น สูดลมหายใจเข้าลึกๆ พร้อมเกร็งเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง นับหนึ่งถึงสิบ กลับสู่ท่าเตรียม ทำเช่นนี้สิบครั้ง ประโยชน์ ช่วยกระชับและลดไขมันบริเวณหน้าท้อง รวมถึงระบบอวัยวะภายในช่องท้อง เช่น กระตุ้นให้ลำไส้ทำงาน ช่วยในเรื่องการขับถ่าย ท่าที่เจ็ด ท่าบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน วิธีบริหาร เกร็งกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน สิบ วินาที ผ่อนคลายกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน สาม วินาที ทำครั้งละ สิบ ครั้ง ต่อหนึ่งชุด ประโยชน์ ช่วยให้ช่องคลอดกระชับ ช่วยลดอาการบวมและความไม่สุขสบายบริเวณฝีเย็บ ช่วยเรื่องริดสีดวงทวาร ช่วยเรื่องให้แผลหายเร็วเพราะเลือดไปเลี้ยงได้ดี ท่าที่แปด ท่านอนหงายยกสะโพก วิธีบริหาร นอนหงายในท่าชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น คว่ำมือทั้งสองด้านบนพื้นแนบลำตัว สูดลมหายใจเข้าจนสุด จากนั้นออกแรงเกร็งกล้ามเนื้อก้นและอุ้งเชิงกราน เพื่อยกสะโพกขึ้นในแนวเส้นตรง จนหัวเข่าทำมุมได้ เก้าสิบ องศา พร้อมกับปล่อยลมหายใจออกจนสุดทาง อยู่ในท่านี้ประมาณ สิบ วินาที และค่อยๆ คลายกล้ามเนื้อก้นออก ลดสะโพกลงเพื่อกลับสู่ท่าเตรียม พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าจนสุด นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำจนครบ สิบ ครั้ง ประโยชน์ ช่วยบริหารกล้ามเนื้อหลัง และลดอาการปวดเมื่อยบริเวณหลัง ท่าที่เก้า ท่านอนคว่ำ วิธีบริหาร ให้นอนคว่ำโดยใช้หมอนรองบริเวณใต้ราวนม ใช้หมอใช้หมอนรองบริเวณใต้ราวนมถึงบริเวณท้องน้อย สะโพกจะสูงขึ้นเล็กน้อย โดยวางมือแนบลำตัว หันศีรษะไปด้านใดด้านหนึ่ง นอนในท่านี้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ประโยชน์ ช่วยให้น้ำคาวปลาไหลสะดวก และมดลูกเข้าอู่ในตำแหน่งปกติอย่างเร็ว ช่วยป้องกันและบรรเทาอาการปวดหลัง ทำให้ไม่รู้สึกตึงและเจ็บแผลฝีเย็บมากเกินไป ทำให้ผ่อนคลายความเครียดและนอนพักในท่าที่สบายและลดอาการปวดมดลูก รวมทั้งสามารถใช้นอนพักกลางวันได้ ท่านี้มีข้อห้ามในมารดาที่มีแผลผ่าตัด ซึ่งอาจจะทำไม่ได้